แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่คือหน้าตาข้าวต้มให้หลานเนาะค่ะเนาะนี่เบิ่งดูพุ่นน่ะโอ้ยเบิ่งเนาะ เบิ่งในทัพพีเดียวนี่มีหยังแหน่ค่ะ มีหัว ไชเท้าหัวแครอทผักกาดขาวกะหล่ำดอกนะคะ ถั่วต่างๆนะคะบรอกโคลี แครอท ผักกาดขาว แอปเปิ้ลกีวี สาลี่ สตรอเบอรี่ใส่นำกันเบิดค่ะพี่น้องจ๋าใส่นำกันเบิดเบิ่งเด้อหน้าตาออกมาเขาเลยเป็นแบบนี้ค่ะเลยเป็นแบบนี้ รสชาติดีค่ะพี่น้องถั่วต่างๆมีหยังก็ใส่ลงไปค่ะพี่น้องใส่ให้เขาได้กินเนาะ นี่คือข้าวต้มสูตรยายรุ่นทำให้หลานเนาะค่ะเนาะ นี่ โอ้เบิ่งเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าเราเฮ็ดให้มันละเอียดจักหน่อย เพราะว่าการกินก็จะได้บ่ได้ติดคอเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็ตีไข่ลงใส่ค่ะพี่น้องค่ะตีไข่แล้วเอาน้ำผสมไข่แล้วก็เทลงไปเด้อมันค่อยบ่เป็นก้อน นี่ สิเอาไปเทแล้วค่ะเทใส่ นะคะเทใส่ข้าวต้มหลังจากที่เราต้มเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาไข่ลงใส่ค่ะพี่น้องเอาไข่ลงใส่แล้วก็ เป็นขั้นตอนการสุดท้ายนะคะเอาไข่ใส่แล้วก็คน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 ให้ไข่แตกไปอยู่กับข้าวหลายๆน้ำเนื้อ ต้มข้าวของเรานั่นล่ะค่ะ คนเข้าไปเลยค่ะคนพ่อตาเพิ่นมาให้กำลังใจ เพิ่นมาให้กำลังใจ นี่ เฒ่าสองเฒ่าก็สิอยู่แบบนี้ล่ะค่ะอยู่แบบนี้ล่ะ
พร้อมแล้วไป อยากเข้าแล้วไป
เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะบัดทีนี้เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อย
หิวข้าวหรือยัง
นะคะเรียบร้อยแล้ว มีแต่สิเอาไว้ถ้ากิน
ถ้าอยากกินข้าวแล้วให้มาเร็วๆ
นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือต้มข้าว นี่คือต้มข้าวของหลานๆค่ะคนเรียบร้อยแล้วนะคะเอาไข่หยังใส่เรียบร้อยสุกเรียบร้อยเบิดทุกอย่างเละเปื่อยเบิดทุกอย่างรอกินค่ะ